ไม่รู้จักเสียแล้ว ช้างป่าจอมเกเร ชอบแกล้งพระเป็นว่าเล่น เจอหลวงปู่เอี่ยม เป่าเพี้ยงเบาๆ ถึงกับขาทรุดกองกับพื้น หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี หลวงปู่เอี่ยม ท่านจะมีคาถาบทหนึ่ง ซึ่งมีอานุภาพมาก ใช้เป็นมหาปราบได้ ท่านเคยใช้ปราบเทวดาที่เป็นเจ้าพ่อคลองไทรจนอยู่ไม่ได้ และให้รื้อศาลออก จนคนรุ่นหลังไม่รู้ว่าสมัยก่อนมีศาลเจ้าพ่อคลองไทรสมัยที่หลวงปู่เอี่ยมยังมีชีวิตอยู่ มีนางตะเคียนเกิดเฮี้ยนอะไรขึ้นมาก็ไม่ทราบ พอตกกลางคืน มีใครเดินผ่านจะออกมาหลอกหลอนเขา จนหัวโกรนเป็นไข้จับสั่น ต้องหามกันให้หลวงปู่เอี่ยมรดน้ำมนต์ ตอนแรกท่านก็ยังวางเฉย แต่ตอนหลังนี่ชักที เจอใครเที่ยวหลอกหลอนเขาไปหมด หลวงปู่เอี่ยม เมื่อทำพิธีรดน้ำมนต์เสร็จ จึงเอ่ยปากว่า อย่างนี้เห็นจะไม่ได้การ อย่างนี้คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ ท่านจึงเดินไปที่ต้นตะเคียนนั้น นั่งภาวนาคาถาบทอำนาจนั้น และก็เป่าไปที่ต้นตะเคียนนั้น ท่านทำอยู่สามวัน ต้นตะเคียนนั้นก็เหี่ยวเฉาแห้งตาย หลังจากนั้นไม่เคยปรากฏว่ามีตะเคียนมาหลอกหลอนคนอีกเลย สมัยหลวงปู่เอี่ยมยังแข็งแรงอยู่ พอออกพรรษา ท่านจะนำลูกวัดออกธุดงค์ พอทำหลายปีเข้า ก็มีพระวัดอื่นมาขอธุดงค์กับท่านด้วย ตอนหลังจึงกลายเป็นคณะใหญ่ ในสมัยนั้น วัดสะพานสูงยังอยู่ในป่า สมัยนั้นแค่เดินออกมาแค่ลาดหลุมแก้ว ก็แทบไม่มีบ้านคนแล้ว จึงเป็นที่ฝึกจิตอย่างดีสำหรับพระที่ติดตามท่านไป เมื่อท่านธุดงค์เข้าไปป่าลึก เมื่อปรากฏแล้ว ตอนเช้า ชาวบ้านรับทราบข่าว จึงมาทำบุญใส่บาตร มีชาวบ้านคนหนึ่ง เตือนหลวงปู่เอี่ยม ว่าอย่าไปทางนี้นะครับ ให้อ้อมไปทางอื่น หลวงปู่เอี่ยม ท่านจึงถามว่าทำไมหรือโยม ชาวบ้านนั้นก็เล่าให้ฟังว่า มีช้างเกเรอยู่ตัวหนึ่ง มันคงไม่ค่อยชอบพระ ถ้าเมื่อไหร่มันเจอพระ มันจะขับไล่พระ บางทีต้องปีนต้นไม้หนี บางองค์ปีนต้นไม้ไม่ทัน มันก็จะทำท่าเป็นขู่ จนพระบางองค์กลัวจนขี้เยี่ยวแตก และมันก็จะแผดเสียงแบบสะใจ แล้วค่อยไป แต่ก็นับว่าแปลก ช้างตัวนี้ไม่เคยได้ยินว่ามันทำร้ายพระจนตาย หลวงปู่เอี่ยมท่านได้ฟังจบ เมื่อฉันข้าวเสร็จ ท่านก็ให้ศีลให้พร ท่านจึงพาคณะเดินทางไปทางที่ญาติโยมเตือน เดินไปได้ระยะหนึ่ง ก็ได้เจอช้างเกเรยืนขวางทางอยู่ เมื่อมันเห็นคณะของหลวงปู่ มันแผดเสียงดังแปรน ดังไปทั้งป่า พระหนุ่มๆไม่เคยเจอช้าง ก็อดหวั่นใจไม่ได้ แต่ที่หนีไม่ได้ เพราะเชื่อมั่นในองค์หลวงปู่เอี่ยมมากกว่า หลวงปู่เอี่ยม ท่านสั่งให้หลบลงอยู่ข้างทางก่อน แล้วท่านยืนบริกรรมนิ่ง ช้างตัวนั้นวิ่งเข้าใส่คณะหลวงปู่เอี่ยม พื้นสะเทือนเลือนลั่น หลวงปู่เอี่ยม ท่านรอจนมันเข้ามาได้ระยะ ท่านก็เป่าพรวนเข้าไป ช้างตัวนั้นเหมือนโดนหมัดหุกเข้าปลายคาง ขาหน้าทรุดลงกับพื้น ขี้แตกขี้แตน สักพักหนึ่งจึงลุกขึ้นยืนได้ รีบหันหลังและวิ่งหนีไม่คิดชีวิต หรือเรียกว่าวิ่งป่าราบ หลังจากนั้นเมื่อคณะหลวงปู่เอี่ยมไปอีกทีหนึ่ง ชาวบ้านรีบบอกว่า ช้างตัวนั้นมันเลิกเกเรแล้ว เดี๋ยวนี้มันเห็นพระ มันจะรีบหนีไปให้ไกลทันที เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ